ใบอ่อนจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อลูกทุเรียนมีเมล็ดยังไม่เต็มนะครับ แล้วเราจะทำยังไงเพื่อให้มันถ่ายใบน้อยที่สุด ทำใบให้มันเล็ก พอใบเล็กเสร็จปุ๊บมันก็ไม่แย่งอาหารใบเก่าพอไม่แย่งอาหารใบเก่าโอกาสถ่ายใบก็น้อยลง สวัสดีครับผมฟุกกระทิง แอดมินเพจทุเรียนทำเงินนะครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีข้างหลังผมคือหมอนทอง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของทุเรียนหมอนทองก็คือใบอ่อน ใบอ่อนจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อลูกทุเรียนมีเมล็ดยังไม่เต็มนะครับ ผมจะอุปมาอุปไมยแบบนี้แล้วกันยอดของทุเรียนเป็นคนคุมทุกสิ่งอย่างยอดเป็นคนสั่งการโน่นนี่นั่นให้ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้แล้วหางแย้ไข่ไก่กำปั้นหรืออาจจะเป็นไซส์ขวดโคกลิตรก็ตามพวกนี้ยังไม่สามารถต่อกรกับใบอ่อนได้สิ่งเดียวที่จะสามารถต่อกรกับใบอ่อนได้ก็คือเมล็ดนะครับแล้วหมอนทองสำหรับไซส์เมล็ดที่เต็มแล้วก็คือ6 ลิตรครึ่งสำหรับคนที่เดินปุ๋ยแบบธรรมชาติถ้าเกิดคนที่ไม่เดินปุ๋ยแบบธรรมชาติอาจจะเร่งตัวกลางตัวท้ายเช่น8 24 24 อย่างเงี้ยบางทีเมล็ดอาจจะเต็มตั้งแต่ประมาณกำปั้นนะครับก็คือเอางี้เราจะดูยังไงว่าเต็มหรือไม่เต็มถ้าเมล็ดเต็มแล้วก็ไม่มีการบิดแล้วถ้าเมล็ดยังไม่เต็มก็บิดซ้ายบิดขวาแป้วหน้าแป้วหลังได้อัดน้ำมากก็บิดเยอะอัดน้ำน้อยก็หนามแดงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของทุเรียนหมอนทองขณะที่เมล็ดยังไม่เต็มและมีใบมาเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเราก็เรียนรู้กันมาประมาณปีถึง2ปีแล้วครับที่ผ่านมาลักษณะการแตกของทุเรียนนะครับมันจะมีทั้งหมดประมาณ2แบบ1แตกน้อยกลางเล็กไม่เข้าลึกกับ2แตกเยอะแตกลึกก็คือ2อย่าง1แตกแดง2แตกเขียวการแตกแดงๆเนี่ยก็คือว่ามองไปเนี่ยที่ทุเรียนเนี่ยโหแบบแดงแป๊ดเลยคือแบบแดงครับแดงเถือกถักทั้งแปลงอย่างเงี้ยแล้วถ้าลูกยังเล็กน่ากลัวมากจิบเบอร์ลินทำงานสูงสุดเลยครับก็คืออันนี้เรียกว่าแตกแดง2แตกเขียวมองไปมีเขียวบ้างแดงบ้างอย่างเงี้ยครับมี2เคสนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัว Delay Leaf เป็นสาร IUGR ถูกใช้แพร่หลายในประเทศญี่ปุ่นสารตัวเนี้ยช่วยหยุดใบไหลบังคับใบกางหางปลากางไวใบดาบกางเลยในขวดเนี่ยรับกันเลยครับว่าไม่มีสารเมพิควอทคลอไรด์และไม่มีสารแพคโคบิวทาโซนสารแพคโคก็คือชะลอนะครับเมพิควอทก็คือยับยั้งไม่มีทั้ง2ตัวนี้สามารถโดนดอกได้โดนลูกได้หนามไม่แดงใบกางเลยแล้วคราวนี้พอมันกางแล้วอ่ะเราจะทำไงต่อพอใบกางแล้วเราก็ต้องทำให้มันเลี้ยงตัวเองได้ก็คือบางคนอาจจะถนัด TE TE ก็หมายถึงว่า Trace Element ก็คือธาตุรองธาตุเสริมนะครับบางคนชอบแมกนีเซียมเดี่ยวบางคนชอบใช้แมกซิงค์บางคนชอบใช้ปุ๋ยเสมอขึ้นเมื่อใบกางแล้วขึ้นทางใบเพื่อให้ใบเข้มไวเลี้ยงตัวเองได้ไวแต่ส่วนตัวผมชอบใช้ TE TE ก็คือธาตุรองธาตุเสริมที่ชอบใช้ TE เพราะว่าไหนๆเราก็ได้ใบแล้วเราก็ทำใบให้มันมีคุณภาพเพราะว่าเราก็จะเอาใบเนี้ยไว้เลี้ยงลูกด้วยเพราะใบที่มามันขณะที่ลูกมันยังเล็กส่วน พี่ๆคนไหนอาจจะชอบใช้แมกนีเซียมเดี่ยวในอัตราที่เกินโดสก็คือสมมุติว่าฉลากให้ใช้100เราใช้200แบบนี้บางครั้งมันเกินโดสพอเกินโดสเสร็จมันก็จะไปบล็อกแคลบล็อกเกนะครับก็คือหนามอาจจะแดงเพราะแมกนีเซียมก็ได้อันนี้ค่อนข้างอันตรายส่วนบางคนก็อาจจะชอบแมกซิงค์แมกนีเซียมเดี่ยวบวกสังกะสีอันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับส่วนทำไมเราต้องใช้ Delay Leaf ให้มันกางไวใช่ไหมครับคือถ้ายิ่งมันกางไวเท่าไหร่โอกาสที่มันจะแตกลึกแตกเยอะเข้าไปลึกๆอ่ะมันก็น้อยลงคืออย่างว่านะครับทุเรียนอ่ะไม่ได้กลัวการแตกใบแต่ทุเรียนกลัวการถ่ายใบแล้วเราจะทำยังไงเพื่อให้มันถ่ายใบน้อยที่สุด 1. ทำใบให้มันเล็กพอใบเล็กเสร็จปุ๊บมันก็ไม่แย่งอาหารใบเก่าพอไม่แย่งอาหารใบเก่าโอกาสถ่ายใบก็น้อยลงงั้นผมจะแนะนำวิธีของผมเลยนะครับแล้วกันนะครับก็คือยกตัวอย่าง2ตัวอย่าง 1. สวนทุเรียนที่ใบบางไม่ว่าจะโดนลมโดนไรแดงหรือโดนอะไรก็แล้วแต่ใบบางหรือทำใบมาไม่ดีก็ตามนะครับดอกหอมผมแนะนำโรย824การโรย824อย่างเช่นเราเคยใส่1กิโลโรยบางๆก็หมายถึงว่าครึ่งกิโลนะครับครึ่งนึงแล้วกันจากที่เคยใช้ใบที่ได้นั้นจะไม่ใหญ่มากข้อไม่ยาวมากเกินไปโอกาสการที่มันจะแตกใบณเวลาที่ลูกเรายังเล็กหรือขึ้นหางแย้เนี่ยมันจะไม่ถ่ายใบพอไม่ถ่ายใบโอกาสรอดเราก็เยอะแต่ถ้าเกิดใครพื้นใบดีๆอ่ะการที่ทำทุเรียนมาพื้นใบดีๆอ่ะทางเลือกเยอะทางรอดเยอะอยู่แล้วแล้วก็โรย824ทางดินไปแล้วก็ดูอาการมันไปเรื่อยๆขึ้นหางแย้ตามอาการใบไข่ไก่กำปั้นขวดเบียร์ขวดโค้กโค้กลิตรอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือเคสที่1นะครับของทุเรียนใบบาง2ถ้าใบดีแล้วแต่เลยจะทำอะไรก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่เชิงว่าจะทำอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าทุเรียนที่ใบดีจริงๆอ่ะบางครั้งอ่ะถ้าโชคไม่ดีฝนตกใส่ปุ๋ยผิดจังหวะอากาศแกล้งความชื้นสูงฉีดยาผิดการแตกใบอ่ะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับถ้ามันแตกเยอะแล้วมันแตกลึกคือเข้าไปลึกโอกาสถ่ายใบก็สูงลูกเป็นโลก็ร่วงได้นะครับงั้นผมก็มาแนะนำเนี่ยครับตัว Delay Leaf ตัวนี้แหละหยุดใบไหลบังคับใบกลางหางปลากางไวใบดาบกางเลยวิธีการใช้เลยแล้วกันนะครับครั้งที่หนึ่งเป็นหางปลาหรือใบดาบก็ตามหรือบางครั้งบางแปลงอาจจะแบบเปิดปะมีทุกเวอร์ชันเลยทั้งใบเพฉลาดใบดาบใบหางปลามีทุกใบอะว่ากันง่ายๆคือแบบเปิดปะฉีดไปเลย1ครั้งโดนดอกได้โดนลูกได้ไม่มีปัญหานะครับขอย้ำนะครับไม่มีสารแพคโครบิวทราซอลและไม่มีเบพิควอทคลอไรด์พอเราฉีดไปที่ใบปุ๊บรอดูอาการสัก5วัน7วันถ้าใบกางหมดใบที่กางมานะครับสังเกตเลยจะเขียวๆมันๆถ้ามันกางหมดก็คือจบเลยละกันถ้ามันกางหมดปุ๊บแล้วก็ตบเลย TE ปุ๋ยเสมอแม็กเดียวแม็กบวกซิงค์แต่ถ้าเกิดว่ามันยังกางไม่หมดหรือว่ามันมีน้องๆหลุดมาตามหลังเราเอา Delay ขึ้นอีกครั้งหนึ่งเอาไปบังคับใบไอ้พวกนี้ให้มันกางแล้วครั้งที่2เนี่ยที่เราขึ้นเนี่ยเราอาจจะบวก TE แมกนีเซียมเดียวแม็กซิงหรือปุ๋ยน้ำเสมอก็ได้นะครับอัตราการใช้นะครับ100ต่อ200เท่านั้นสามารถบวกกับยาฆ่าแมลงหรือยาลาอะไรได้ทุกตัวเลยครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลยถ้ามันกางก็จบนะครับก็คือหมดหน้าที่ของมันราคาถูกมากควรใช้คู่กับ Take Off นะครับ Take Off เป็นซิลิโคนกลุ่มซึมนะครับก็คือเร่งซึมจะทำให้ตัว Delay Leaf หรือยาฆ่าแมลงหรือปุ๋ย หรือธาตุรองธาตุเสริมที่เราใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและก่อนจากไปวันนี้ผมมี trick เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยทางดินมาฝากนะครับสำหรับหมอนทองเนี่ยทางใบเนี่ยเราใช้แค่ TE CA ยาฆ่าแมลงก็พอแล้วนะครับส่วนการเดินปุ๋ยทางดินเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน824สามารถคุมใบได้จริงช่วยทุเรียนสร้างเมล็ดได้เร็วแต่ถ้าเกิดใส่เยอะๆใส่บ่อยๆใส่ตลอดและเยอะๆนะครับลูกที่ได้อาจจะสั้นพอสั้นเสร็จเรารู้สึกว่ามันเหมือนลูกชิ้นน่ะมันจะแบ่งค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่ามันก็หนักก็ผ่ากลาง3โลได้อยู่ครับ824เนี่ยผมจะมาใช้คุมใบไม่ให้ใบแตกเยอะจนเกินไปและไม่ให้ข้อยาวจนเกินไปและใบที่ได้ก็จะไม่ใหญ่จนเกินไปเพื่อลดการถ่ายใบนะครับพอทุเรียนไม่ถ่ายใบอ่ะลูกที่จะร่วงอ่ะมันก็ยากมากแล้วก็คือลูกมันก็ไปเรื่อยๆ2สุดเสมอเทคนิคของผมเองที่ผมใช้ที่สวนก็คือถ้าลูกไข่ไก่เมื่อไหร่ผมเข้าน้ำแบบนี้นะครับวันนี้ให้1ชั่วโมงเว้น3วันให้1ชั่วโมงเป็นคาราบาวเนาะให้น้ำ60นาทีเว้น3วัน60นาทีทุกครั้งที่ผมเข้าน้ำอ่ะผมจะอ่อยปุ๋ยเสมอไปด้วยสมมติอย่างต้นข้างหลังผมเนี่ยผมก็จะอ่อยทุกประมาณสัก 3-4 กรัม 3-4 กรัมไปทุกๆงวดแล้วเมื่อไหร่ที่มีเมล็ดเต็มแล้วประมาณขวดโค้กลิตรครึ่งผมจะเริ่มตบ 15-0 การที่บอกว่าตบ 15-0 เนี่ยหมายถึงว่าเพื่อให้แคลเซียม 15-0 น่ะเป็นแคลเซียมทางดินที่ดีที่สุดและถูกที่สุดแต่ว่าการใส่ 15-0 น่ะก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันมีไนโตรเจนอยู่ 15% พอเมล็ดเต็มแล้วปุ๊บผมก็จะเริ่มตบ 15-0 พอหลังจากเนี้ยผมก็จะอัดปุ๋ยทุก10วันแล้ว 15-0 เสมอแล้วผมจะดูใบควบคู่ไปด้วยถ้าเมื่อไหร่ที่ใบเริ่มถอดสีลูกเนี่ยผมก็จะฉีด TE CA ถ้าใบเริ่มถอดสีผมก็จะฉีดใบด้วยถ้าทุเรียนหมอนใครติดใบมาลูกเบี้ยวเยอะไม่คืนนะครับประมาณ80วันไปแล้วอ่ะผมแนะนำให้ตบปุ๋ยหามปุ๋ยหามหมายถึงว่าหน้ากับท้ายอะฮะจะมีสูตร11 9 22 14 7 3 5 15 5 25พวกนี้คือหามแต่ว่าปุ๋ยหามเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะก็คือว่ามันจะขนแป้งจากใบอ่ะไปที่ลูกทำให้ใบอ่ะเสื่อมสภาพเร็วคือถ้าปีไหนไม่มีปัญหาเลย1ผมจะใช้ 15 0 2 เสมอแค่นั้นถ้ามีปัญหาหน่อยก็เพิ่มไป24ถ้าบิดเบี้ยวก็อาจจะเพิ่มปุ๋ยหาม4สูตรนี้นะครับมีทริคอีกอย่างหนึ่งถ้าปีเนี้ยดอกหลายรุ่นในต้นเดียวกันอ่ะมีทั้งไข่ไก่ไข่ห่านกำปั้นการที่มีหลายรุ่นในต้นเดียวกันอ่ะจะดึงให้รุ่นหนึ่งรุ่นใดรุ่นหนึ่งอ่ะสั้นหรือจะสั้นทุกรุ่นพอสั้นเนี่ยผมมีปุ๋ยแก้ก็คือ12 12 17 12 12 17เนี่ยใส่แค่ให้ยาวแล้วก็พอแล้วนะครับแล้วเราก็เดินเสมอแล้วก็ 15 0 ตาม step ต่อไปงั้นก็วันนี้ผมขอฝากไว้นะครับก็คือ Delay Leaf หยุดใบไหล บังคับใบกาง หางปลากางไวใบดาบกางเลยไม่มีผลเสียต่อลูกโดนดอกได้โดนลูกได้งั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับถ้าพี่ๆมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจติดขัดตรงไหนโทรมาได้เลยครับหรือ inbox มาก็ได้ในเพจทุเรียนทำเงินหรือโทรมาก็ได้นะครับงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ